สวัสดีครับ วันนี้ก็มีกีตาร์มาแนะนำกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็น Morris นะครับ เอ็ม ดี ห้าศูนย์ห้า ตัวนี้ Made in Japan นะครับ ก็สภาพทุกอย่างสวยงามมากนะครับ ก็มีรอยจากการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับ เป็นกีตาร์ที่ผลิตยุค แปดสิบ นะครับ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ก็แต่ง fret อะไรทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะฮะ ทัชชิ่งอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ ลงสาย olympia เบอร์สิบเอ็ดนะครับ ดูนะครับ ก็สวยงามนะครับ fret ก็แต่งใหม่นะครับ แต่งใหม่เรียบร้อยนะครับ โลโก้ชัดเจนนะครับ ก็ที่หัวมีรอยนิดนึงนะครับ มีรอยถลอกนิดนึง ลูกบิดเดิมสวยงาม คอนี่รอยแทบไม่มีเลยนะ จอยแน่นนะครับ ไม้หลังก็มีรอยขีดข่วนบ้างเล็กน้อยนะครับ สวยงาม ตัวนี้เป็น all laminate นะครับ ไม้หน้าก็เป็น spruce นะครับ ไม้หลังก็เป็น rosewood นะครับ ไม้หลังไม้ข้างนะครับเป็น rosewood ดูท้องนิดนึงครับ ท้องก็แบนนะครับ แบนราบนะครับ สวยงาม ตำหนิตัวนี้นะอยู่ที่ไม้หน้านะครับ มีรอยแลกเกอร์ครูดตรงนี้นิดนึงนะครับ ดูนะรอยแลกเกอร์ครูด เห็นไหมครับที่แสงจับอยู่ ครับ แค่ผิวแลกเกอร์นะครับ ไม่ได้ถึงเนื้อไม้อะไรเลย ผิวแลกเกอร์แล้วก็มีรอยไม้ช้ำนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เนี่ยสองสองสามที่นะครับ ครับ รอยหนักไม่มีนะครับ ครับเดี๋ยวฟังชัดเจนสายหกครับ สายห้า สายสี่ สายสาม สายสอง สายหนึ่ง ครับ เสียงก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเกาสักเล็กน้อยนะครับ เสียงดีมากครับตัวนี้ครับ ก็ ห้าพันห้าร้อย นะครับรวมส่ง ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ